ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะข่าวคำใบ้ข่าวอักษรย่อต่างๆดูจะมาแรงเอามากๆค่ะสำหรับวงการบันเทิงมีออกมาให้ชาวเน็ตชาวขาเผือกขาเมาส์เนี่ยได้ทำการบ้านกันตลอดเลยทีเดียวล่าสุดค่ะข่าวเมาส์ในวงการบันเทิงอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องใหม่มาอีกแล้วคุณผู้ชมเกี่ยวกับพระเอกดังนะคะแต่ไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับก่อนหน้านี้เรื่องที่พระเอกนะคะตรวจ DNA แล้วพบว่าลูกที่ภรรยาคลอดไม่ใช่ลูกตัวเองและก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันคนละเรื่องกันค่ะสำหรับชาวเน็ตนะคะที่กำลังสงสัยกันอยู่โดยเรื่องนี้ค่ะล่าสุดมาจากเพจดังอย่างมาดามเม้าท์นะคะที่มีการออกมาโพสต์ข้อความโดยเผยว่าฟังนะพระเอกดังอักษรย่อพยางค์เดียวเตรียมฟ้องศาลเตรียมทีมทนายฟ้องขอเลี้ยงดูบุตรหลังจากที่ภรรยาไม่ให้เจอหน้าลูกงานนี้ค่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะหลายๆคนทั้งบรรดาลูกเพจชาวเน็ตทั้งหลายขอสวมร่างนักสืบโซเชียลทำการบ้านกันอย่างหนักค่ะแห่กดไลค์กดแชร์กันรัวๆโดยนอกจากนี้นะคะมาดามเม้าท์เองก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ในเพจบอกว่าอะไรกันอีกคะเนี่ยคนไทยริใส่ใจกันได้เลยพร้อมกับอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเต๋าทีวีพูกล่าวเอาไว้แบบนี้แล้วจะเกี่ยวกับพระเอกที่เพิ่งรู้ว่าลูกไม่ใช่ลูกตัวเองไหมทางฝั่งมาดามเม้าท์เขาว่ามาอย่างนี้นะคะแล้วฝั่งของชาวเน็ตก็คือแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นที่บอกว่าทนายก็อยากเผือกพระเอกก็อยากรู้บางก็คอมเมนต์กันต่อค่ะว่าพระเอกไม่ใช่พ่อยังไม่เฉลยเลยพระเอกไม่ให้เจอหน้าลูกก็มาอีกแล้วด้านมาดามเม้าท์เขาบอกเลยนะคะว่ารอเลยจ้าขณะที่บางคนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าชื่อตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือเปล่าหรือว่าเป็นทั้งพระเอกแล้วก็นักร้องด้วยบางก็เดากันต่อนะคะว่าพระเอกที่เคยป่วยหนักใช่ไหมหนอบางคนเห็นแล้วค่ะถึงกับคอมเมนต์เลยว่ายังไม่จบอีกหรอคะเนี่ยแล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะที่เข้ามาเอ่ยชื่อของพระเอกดังอย่างเอสกันตพงศ์เลยโดยถามตรงๆค่ะว่าใช่เอสใช่ไหมทางเพจมาดามเม้าท์นะคะเขาก็ตอบตรงๆบอกว่าไม่ค่ะงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่านี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวในเพจมาดามเม้าท์ค่ะและสำหรับเรื่องราวข่าวของพระเอกดังนะคะก็มีให้ชาวขาเมาส์เนี่ยได้พูดถึงกันต่อเนื่องเลยทีเดียวซึ่งข่าวนี้นะคะที่มีคำใบ้ออกมาเนี่ยก็คือมีออกมาแค่นิดหน่อยเพียงเท่านั้นค่ะยังไม่ได้มีคำใบ้ออกมาแบบชัดเจนให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาได้ใช้ skill สืบเสาะกันแบบขั้นสุดนะคะโดยก็อย่างที่บางคนนะคะเขาสงสัยกันจนถึงขั้นเอ่ยชื่อของพระเอกมาแบบเต็มๆแต่ทางเพจดังเขาก็ตอบแบบชัดๆค่ะว่าไม่ใช่ชื่อพระเอกที่เอ่ยมานะคะส่วนที่ว่าข่าวนี้ค่ะที่มีการหย่อนคำใบ้ออกมานั้นจะเป็นเรื่องของพระเอกดังคนไหนเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเราก็ต้องมารอติดตามแล้วก็รอเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ